ำกนก
โอโนติงตอง
ติงตองค่ะ
Ladies and gentlemen, next performance performed by a small student and it's called Kanop Ting Tong or Grasshopper Dance. This is reflect the tradition of Surin people because uh, during this time is a har- rice harvest season, and then a lot of grasshopper come out during this season. Is that why we use grasshopper dance to entertain while work, working at the field.
在有请来唱之前，我们来收看最可爱的我们小同学的表演，就是กนกติงตอง的表演。
えー、かわいい、えー、ムアンスリン小学校の子どもたちによるカノッピントンカマキリダンスです。
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับกนกติงตองตัวน้อยของเราด้วยค่ะ Enjoy the show.
เอ่อบริเวณตรงหน้าเต็นท์ ขออนุญาตผู้สื่อข่าวครับถอยหน่อยครับ ตรงหน้าประรำพิธีครับ คนอยู่ตรงประรำพิธีจะมองไม่เห็นนะครับ ผู้ปกครองช่างภาพครับ เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับ
យ៉ា កណុំទីងតងបងខ្លាំងមកហើយប្រណម្ដៃលើកេសាអញ្ជើញទេវបុត្រដ៏ទេវតាជុំកាខ្ញុំអើយខ្ញុំសុំថ្វាយគ្រូអញ្ជើញទេវបុត្រដ៏ទេវតាអូជុំកាគ្រូអើយខ្ញុំសុំថ្វាយគ្រូ។
เจ้าตั๊กกะแตนตัวเขียว ตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินน้องใบไม้ เจ้าตั๊กกะแตนตัวเขียว ตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินใบไม้ ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปไกลๆว่าเจ้าตำข้า ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปไกลๆว่าเจ้าตำข้า ออกกนบติงตอง ออกกระลังบางเอ่ยตุ่มลือเมฆปริง ออกกนบติงตอง กระลังบางเอ่ยตุ่มลือเมฆปริง ตักกันติ้ง กันติ้งตักได้กะงอง ละออเนียงเอ๋ยโดยน้ำเคลียนจะหาเศร้า อาตักกันติ้งตักกันติ้งดักได้กะงอง
เด็กหน่อยมาหยอกกันให้เบิ่งเนาะ
โอ้กำลังบางเอ๋ยโดยน้ำเคลียจะหาเศร้าเอ๋ย
ที่จริงหมองนางอัปสรารำก็น่าสิปูหญ้าเทียมอ้อมไปให้แน่เนาะ ปูว่าหญ้ามันสิฮ้อนกว่าล่ะบะ
ติงตอง โอที่รักเรียมเอ่ยเป็นศิลปะพื้นบ้าน ออกกนบติงตอง โอที่รักเรียมเอ่ยเป็นศิลปะนอกพื้นบ้าน ชาวสุรินทร์ชาวสุรินทร์ร้องเล่นมานาน สนุกสนานสำราญกันปลื้มชาวสุรินทร์ชาวสุรินทร์ร้องเล่นมานาน สนุกสนานสำราญกันปลื้ม ไอยา เอกลักษณ์ของไทย อนุรักษ์ไว้ได้ ด้วยใจขอให้จงมั่น เอกลักษณ์ของไทย อนุรักษ์ไว้ได้ ด้วยใจขอให้จงมั่น มาร่วมกันรัก ร่วมบรรเลงเพลงพื้นบ้าน ช่วยกันสืบสานให้นานตลอดไป มาร่วมกันรัก มาร่วมบรรเลงเพลงพื้นบ้าน ช่วยกันสืบสานให้นานตลอดไป
แล้วมีผู้ชายมาคนเดียว โอ้ มีผู้ชายหลายคนอยู่ดอกเว้ยแต่มันน้อยซ้ำผู้หญิง ตาบุญก็เห็นว่ะ
ครับขอเสียงปรบมือนะการแสดงกระนกติงตองเจ็ดสิบคนจากโรงเรียนเมืองสุรินทร์ครับขอบคุณท่านผอชีวินทองศรีครับ
ค่ะเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะกระนกติงตองตัวน้อยๆของเราเป็นนักเรียนในระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะเจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบคนเราเรียกเจ็ดสิบตัวถ้าเป็นกระนกติงตองตัวนะคะกระนกติงตองนี่ก็คือตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองนะคะในส่วนของตั๊กแตนตำข้าวนั้นนะคะอย่างมากมายในท้องที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเมื่อชาวไร่ชาวนาของเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะอย่างนาข้าวแบบนี้เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะเราจะเห็นตั๊กแตนตำข้าวนะคะได้ออกมาร่ายรำให้เราได้เห็นนะคะ
อ๋อ ใช่ครับ เจ็ดสิบคน เจ็ดสิบตัว ใช่ ครับ
เป็นภาพที่น่ารักดังนั้นแล้วนะคะ
อืม
บรรพบุรุษของเรานะคะก็ได้มีการประดิษฐ์ท่ารำนะคะด้วยการเห็นลีลาของตั๊กแตนตำข้าวมาเป็นการแสดงรำกระนบติงตองนั่นเองค่ะ
seventy cutest grasshoppers, uh, seventy students from Muang Surin School. They perform very well, and then they, they are the cutest uh, grasshopper in the world, I think.
คำเตือนท้ายว่า เลิศล้ำศิลปะมวยไทย
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นแล้วในการแสดงในวันนี้นะคะ เราก็ลืมไม่ได้เลยที่จะมีการแสดงในชุดพิเศษชุดนี้นะคะ นั่นก็คือการแสดงไหว้ครูไร่รำมวย
โดยสาขาพละศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ครับ
Next performance, Muay Thai dance.
接下来的表演就是泰拳拜师表演，请大家收看。
ก็สิอ้อมนี่แหล้วนี่
さあ、タイのムアイタイの踊りです。
เขาก็จะยื่นอ้อมอนุสาวรีย์
ラチャパットの学生さんたちです。
Performed by student of uh, Sport Education uh, Faculty, Rajabhat Surin University.
ไม่ได้ยินหรอก
เราจะเห็นนะคะว่าเป็นชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยนะคะ น้องๆสาขาพละศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นั่นเองนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉลองสุขทอง อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้เหล่านักมวยของเราด้วยนะคะ
ยังเดี๋ยวต้องขึ้นบนเวทีแน่เลย
ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ
บนภูเขาน่าจะขึ้นแล้ว
วัฒนธรรมจังหวัดนะคะที่ประสานงานการแสดงชุดนี้มาให้เราได้รับชมนะคะขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณอารีป้องศรีดา
บัวขาวมากับช้าง
เออ น่าจะใช่นะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
มากับช้าง
ไหนยังไม่มาเลยเนี่ย มาแมนอยู่ในนี่บ่ในเวทีนี่บ่อยู่ในอัฒจันทร์หรือเปล่า
ไม่มากับช้าง
เนาะ
บัวขาวอยู่กับช้าง
ช้างยังไม่มา
มานำมาน่ะ
ยังไม่มาเลยเนี่ย
ใครเข้ามาดูเรา มีคนเข้ามาดูเราด้วย
สงสัยบัวขาวลำเดียวว่า
มีคนเข้ามาดูป้าสาวหนึ่งเหลือหนึ่งแล้ว ใครเอ่ย มาดู มาดู ไหว้ครูจ้า อยากไปจังเลย อ๋อไม่หนูพูดหนูไลฟ์สด มาจ้า โอ้ยยืน คุณป้าอย่าบังหนู คุณป้าถ่ายเร็วๆ
เอาเปรียบหมู่แท้มาจากประเทศใด
มันสิยามคนอันนี้ยามบ่ ได้คนไทยอยู่บ่มันกับประเทศใด
ส่องกระจก
หุ่นชาตินาข้าว
พี่ขอโทษนะคะ พี่ขอโทษบางทีมันจะสูงกว่าหัวพี่หนูขอโทษนะคะ แต่ไม่ให้ถูกหรอก
หุ่นนะข้าวอยู่
เอาแม่ตาก็แอบกับเขาไปจบโต้น่ะ
ไม่ยืน
ต่อยมวยอ่ะ
อืม
ไปเลยดูมวย
อืม ให้กันเบิ่งหน้าแล้วก็บ่ได้ <laughs>
อ้วนบ่ส่งเลยอ้วนโพด
เอ้อ้วนไปฝึกไปเดี๋ยวมันก็จ่อย มันมาใหม่ที่นี่มันเลยอ้วน
ตายก็ได้
พ่อแม่มันเลี้ยงดีมันขี้คร้านเนาะ
มันขี้คร้านมันขี้คร้านซ้อม
เลี้ยงดีมันกี่ค่ะคนบักนั้นยังหักแห้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตีลังกามาเลยพี่น้อง
กับสำหรับการรำนี่จะมีการสามท่านะฮะปกติมีหลายท่านะครับแต่วันนี้เราจะทำการสาธิตให้ท่านได้ชม ท่าแม่ไม้มวยไทยสามท่าครับ
เออ
หุ่นสวยแล้วค่ะ
เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
เลยจะไปหาเว้าหลาย
เออไม่เดอะไม่ไม่ไม่เห็นคนข้างหลังตาเป็น
อุ้ยมารยาทเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันเหรอว่าเป็นเราไม่กล้าลุกขึ้นไปเดินหรอก
เอา
ใครเขาก็มีเท่านั้นแหละของอย่างนั้น
เอาจบแล้วเหรอคะ จบแล้วเหรอ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับนี่คือเป็นการแค่สาธิต
เดี๋ยว
โดยมีการประสานงานอย่างดีนะครับ แต่สาขาวิทยาศาสตร์ ทางการศึกษานะครับขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะครับที่
ให้โจ้น้อยแท้
ได้ประสานในการงานนะครับ
ให้โจ้น้อยแท้
えー、ラチャパ、えー、スリン大学の教育学部の学生さんたちによる、えー、ムエタイの試合の前の踊りですよね、えー、を披露していただきました。
แล้วก็วันนี้นะครับอาจารย์มามาโซนะครับวันนี้ท่านจะได้ชมการไร่รำมวยไทยโดยร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวด้วยนะครับขณะนี้ บัวขาวกำลังขึ้นรถเออไม่ใช่ขึ้นรถขึ้นขึ้นช้าง
ขึ้นช้างนั่งช้างนะคะค่ะ
นะฮะ อยู่จากวงหลังสถานีรถไฟแล้วก็ออกมาถึงบริเวณตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะขบวนคงจะได้เข้ามาสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแห่งนี้แต่ว่าในขณะนี้นะคะท่านจะได้เห็นนะคะความสง่างามของเหล่านางอัปสรานะคะที่พร้อมแล้วที่จะได้ร่ายรำนะคะมอบความ งดงามนะคะให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะ การแสดงในชุดนี้นะคะเป็นการแสดงที่รวมเหล่านางอัปสราจากโรงเรียนสิรินธรโดยท่านผู้อำนวยการสรวิทย์นพพงศ์สิริเดชโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยโดยผู้อำนวยการบุญศักดิ์บุญจูงโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยาโดยผู้อำนวยการนิเวศถิวทองนะคะการแสดงในชุดนี้มีเหล่านางอัปสราทั้งสิ้น
ก็ปุ่นก็ตั้งแถวบ่คือหมู
สี่สิบ คนด้วยกันนะคะนี่คือความงดงามของอัปสราสุรินทร์ค่ะ
Next performance is called Apsara Goddess Dance, performed by forty students, uh, high school students from Sirindhorn School, Sikhorapum Pisai School, and Sri Narin Vidya School.
接下来的表演就是我们古代高棉神女的表演，要表示啊，我们非常啊柔软
ตั้งท่าตั้งท่า
美丽的一个啊古代传说和古代啊女神的，就是这个表演从四十个人来啊各呃各个的啊四年组的中学，比如就是林通中学、四卡拉平中学和新新南林中学。
อย่าไปหาว่าเขา
えー、綺麗な天女の学生さんたちが出てきました。えー、シリントン学校、それからシーコーラプーンピサイ学校、それからシナリンウィタヤ学校の皆さんによる天女の踊りです。
อ่อนตีนนี่ เดี๋ยวหาก่อนนะ
ค่ะในบัดนี้นะคะขอเชิญทุกท่านนะคะได้ปรบมือให้กำลังใจเหล่านางอัปสรากับการแสดงชุดเรือมอัปสราค่ะ
เออคนที่สองแม่มันหน้าตาเขมรเนี่ยแต่ละ มันอัปสราของแท้เลยนะนะตึกปากตึกบักซีดาบักซีดาเพิ่ม
ไปยืนหัวคน
สีดาขี้กาก
ตั้งท่าตั้งท่า นี่ก็อ่อนดีเนาะ เห็นไหม
ในขณะที่ท่านได้ชมการแสดง
หน้าตามันสุดยอดเลยวะ
รำอัปสราใน
หน้าตาเขมรเลย
ขณะนี้นั้นนะคะท่านจะได้เห็นว่าเหล่านางอัปสราในแต่ละชุดจากโรงเรียนต่างๆที่เราได้เรียนให้ทราบนั้น
อัปสราอีหลีเลย ไม่
การไร่รำนะคะท่าแต่ละท่าอาจจะไม่เหมือนกันนะมีความแตกต่างแต่ถือได้ว่าในเรื่องของการ รำนั้นนะคะการประดิษฐ์ท่ารำนะคะก็เป็นการประยุกต์
ชอบคนนี้หน้าตา ต้องอย่างนี้เลยหน้าตาเขมร็
แล้วก
หน้าตาเขมรเลย
ถอดมาจากลีลาของเหล่านางอัปสราที่ปรากฏอยู่ณปราสาทหิน ในยุคของโบราณนั่นเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ปราสาทหินศรีขอรภูมินะคะหรือปราสาทหินระแงงอำเภอศรีขอรภูมินั้นนะคะมีนางอัปสรา ภาพจำหลักของนางอัปสราที่สวยงามมากๆบริเวณซุ้มประตูนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน ของสุรินทร์นะคะได้คิดประดิษฐ์ท่ารำนะคะออกมาเป็นศิลปะการแสดง ที่งดงามที่ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับโรงเรียนสุรินทร์โดยท่านผู้อำนวยการศิรวิทย์นพพงศ์สิริเดช โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยโดยท่านผู้อำนวยการ บุญศักดิ์บุญจูงโรงเรียนศิลรินวิทยาโดยท่านผู้อำนวยการสาโรจน์พฤษภานะคะเมื่อสักครู่นี้กล่าวผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ่าคนล่ำก็คือกันเลย
และที่สำคัญยิ่งเราจะเห็นได้ว่าเหล่านางอัปสรานั้นได้นุ่งผ้าไหม ที่ สวยงามมากๆนะเป็นเอกลักษณ์จริงๆนี่คือความร่ำรวยทางด้านศิลปวัฒนธรรมของเมืองสุรินทร์ของเราค่ะ
Apsara Goddess dance choreography can be found on the wall of ruins, uh,
ทำดู ได้แต่มันนุ่งผ้าไหมแท้
every ruins in Surin province. Surin has over nineteen ancient ruins uh, scattered in many districts in Surin.
ว่าได้ไปเมื่อสหรัฐแล้วว่า <laughs> ก็ลำเลย <laughs> มีว่าไทยไม่ว่าสหรัฐแล้ว
ไม่ ประชุมเอเปกประชุมเอเปก
เออ ใช่
ข่อยไปเบิ่งอยู่ศรีสะเกษเขารำอัปสรามันไม่สวยอย่างนี้น่ะ มันยกแขนบ่สุด มันเฮ็ดบ่ได้อะเฮ็ดบ่ได้แบบ
แขนมือหยุดเต้นเนาะ
เออ
มันเมื่อยแขนเนี่ยมันยกว่ามันธรรมดาเลย
มันไม่ มันแบบนี้มันจังได๋เขมรแบบนี้
มันต้องยกเป็นสูงสูงมันจะสิ
เออ มันต้องตั้งฉากแล้วมันต้องสุด
มันเมื่อย เออศอกตรงในฉาก
ต้องสุดแขนนำ
กางแขนเต็มที่
งดงามจริงๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับการแสดงเรือมอัปสรานะคะของเหล่านางอัปสราในยุค สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะที่ยังคงความสง่างาม
สวยมาก
สวยงามมากๆอ่อนช้อยสวยงามจริงๆนะคะในแต่ละโรงเรียนที่ได้จัดขบวนนะคะในการร่ายรำต่อหน้าท่านผู้มีเกียรตินะคะที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศในครั้งนี้นะคะ
อันนั้นผ้าปลอม ทางนี้มันจะของแท้
Ladies and gentlemen, all, I would like to thank you all the performers and their, their supporter, uh, directors from uh, three schools.
ไม่ใช่ มันบ่แม่น ผ้าจริง
And it takes a long, long time in order to be able to dance uh, or to perform this, this performance.
มัน บ่แม่นผ้ามันบ่แม่นผ้าไหม
And it, it needs a lot of practice, dedication, and also uh, it, it takes not, not a year or two, it is gonna take like they have a long experience of performing this dance.
บ่เอา ดอกเกะกะ กางร่มมาขวางชาวบ้านมันแน่
带大家收看结束了，就是รำอัปสรา的表演，就是表示泰国和高棉同文化的很美丽的女神。然后呢，每组的啊、呃、女神，我们看到就是不一样的动作，就们再给大家，我们很有各个的啊。呃柔软和柔软和非常美丽的动作啊。然后呢，现在他们啊、表演的结束了，但是大家可以跟啊、可以拍照，看到他们的美丽。
えー、天女の踊りでした。えー、このみっつの学校ですね、えー、から参加してくれてる学生さんたち、こちらの学校ではあの授業の中でこういうタイの舞踊の授業っていうのが、まあ、美術系の授業としてあるわけなんですね。ですから皆さん授業の中で勉強して、先生から教えてもらって、その中から特に踊りの上手な子どもたち、学生さんたちがこうやって選抜されて、
ดีเนาะจัดไว้ให้รอบวงเนาะไปดูได้ทุกคน
えー、踊りに参加してくれてるわけです。
ครับก็ ตอนนี้ช้างกำลังจะเข้าสู่บริเวณ
อะไรปลอมทองอะปลอมแต่ผ้าไหมจริง
งานต้อนรับ ในบริเวณอนุสาวรีย์แล้วนะครับผมขอรบกวนเคลียร์พื้นที่ตรงช้างที่จะเข้ามานะฮะฝั่งตะวันตกนะครับตอนนี้ช้างที่โค้งไปแล้ว
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ
นะที่โค้งตรงประปาไปแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่ช้างจะ